วันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้าของเล่นชิ้นนี้กันครับ เป็นเจ้าไดโนเสาร์ สายพันธุ์อะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆสไปโนซอรัสนั่นเองออกมาจากกล่องครับเปิดนี่ นะครับเปิดซิกตรงด้านนี้นะครับเพราะใส่ถ่านมาแล้ว แล้วก็ร้องแอะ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 โอ้ขยับปากด้วยมีแสงไฟที่ปากและแสงไฟที่ตาครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ครับ เอา
ส่งมาแบบนี้เลย
แล้วก็แคปปู คราววัว ไดโนเสาร์โหตัวนี้วิ่งเร็ว วิ่งเร็วมาก ตัวนี้ปิกาจู มังกี้ รถชนถอย ตัวนี้ดอกสุนัข แล้วก็ตัวนี้ horse ม้า ตัวนี้อะไรเนี่ยครับเนี่ย กระรอกใช่ไหม
หนูหรือเปล่า
หนูมีฟันอย่างเงี้ยเหรออ๋อฟันหนูติดปีก
กระรอก
กระรอกอ๋อ นี่แบคโยซอรัสโอเคครับ สำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย